คุณหมอวาโย อัศวะรุ่งเรืองนะฮะ วันนี้ท่านมาจัดงานที่นี่นะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะฮะ พวกเราคนชราก็ขอ Happy Birthday to you ขอให้คุณหมอท่านมีความสุขนะครับสุขทิวาราตรีวันนี้ ท่านมีน้ำใจดีมากนะครับมาบริจาคเป็นค่าใช้จ่ายส่วนกลางนะฮะ 18,888 บาทนะครับ เพราะวันนี้ยังจะมอบอั่งเปาให้ทุกๆท่านนะท่านละ100 บาทนะครับ แล้วก็มีสิ่งของมากมายนะฮะ มี กับมีเต้าหู้นมสดมีขนมปังสังขยาแล้วก็มีชาอูหลงมีอะไรหลายอย่างนะจะแจกพวกท่านนะฮะ เลยคุณหมอนิดนะจากหมอนิดนะฮะจากหมอนิดและแฟนคลับนะฮะมาร่วมกันนะมาร่วมกัน ทำบุญนะครับ พวกเราคนชราก็ได้แต่ขอบคุณ ทุกท่านในน้ำใจดีของทุกท่านนะฮะ ก็ได้แต่ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองด้วยพรประเสริฐยิ่ง ให้ปีใหม่ ที่จะถึงนี้ในปี 2558 นี้ขอให้ทุกท่าน แล้วก็คุณหมอวาโยอัศวะรุ่งเรือง ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะครับความเจริญ รุ่งเรืองมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บที่หวังได้สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกๆประการนะครับ นอกจากคุณหมอที่มาทำบุญแล้วก็ให้อั่งเปาบริจาคส่วนกลางท่านยังมาเลี้ยงอาหารกลางวันนะเป็นวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะฮะแม่ครัวเราเป็นคนทำนะครับพร้อมของหวานด้วย ครับก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผมขอเชิญคุณหมอวาโยอัศวะรุ่งเรือง
ไม่ทราบมาก่อนว่าต้องมา กล่าวสุนทรพจน์ด้วยนะครับ สวัสดี พี่ๆผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ แล้วก็ น้องๆ ผู้อ่อนเยาว์ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็น ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ ที่ได้มา ทำบุญร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ ยังไงดีอะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มามากๆเลยนะครับ ขอบคุณ คุณทอมคำไทยนะครับ ที่มาร่วมสร้างความสนเสเฮฮาในวันนี้นะครับ ขอบคุณคุณรีมแล้วก็แม่แดงนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณสานะครับ ขอบคุณป้าดงขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ แล้วก็ ขอบคุณ พี่ๆผู้สูงอายุทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมนั่งรอกับผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร่วมกันนะครับ จะได้หาย ท้องกิ่วสักทีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนอกจากเก่งแล้วยังรูปหล่อเยอะเลยหน้าตาดีมากทีเดียวนะครับขอบคุณขอบคุณ ก็ขอเชิญคุณหมอแจกอั่งเปาผู้สูงอายุเลยฮะและแจกสิ่งของด้วยนะที่เอามาบริจาคนะแจกเลยฮะแจก